พร้อมตื่นหรือยังคุณลูก คือมันนอนบนหัวแม่ทุกเช้าเลย ฮะ พร้อมตื่นยัง หื ลงมาก่อนมาแม่จะเก็บที่นอนก่อนเร็ว เร็ว มาลงมานี่ มาหาแม่ก่อนพาเพลิน อืมไม่สนใจ เออเออเอออ่ะตีลังกาแล้ว ฮะ เป็นไรเนี่ยตื่นมาก็ดิ้ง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 เอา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 แม่ทำไว้เก็บไว้พังหมด ไม่ต้องกระโดด บอกไม่ต้องกระโดดเชื่อฟังชิบเป่งเลยยัง ไม่อยากตีแต่ช้านะพาเพลินหยุด หยุดเลยรอ รอ รอ รอนะ รอก่อนนะยัง รอก่อนนะหยุด อืม ดูมัน เดี๋ยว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 พอพอแล้วไม่ขำละไป อ่ะเตรียมใส่รองเท้าแล้วรอป๊ามารับนะ รอป๊ามารับนะ นั่งลงรอ นั่งลงรอก่อน นั่งลงเออรอเดี๋ยวป๊ามารับแป๊บหนึ่ง เข้าใจเปล่าแม่เรียกป๊าแล้ว เดี๋ยวลงไปกินข้าวกันโอ้หาว รอแป๊บหนึ่งคนสวยเก่งมาก เก่ง โอเคน้องเก่งค่ะ อ่ะ ดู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 มันดูมัน มานี่อย่าไปยุ่งกับ เออมา โอ้โห ไม่ลื่นแล้วนะ อ่าไม่ลื่นแต่ว่าไม่นิ่งใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นรอรอแม่รอ
พาเพลิน
พาเพลิน
จับจับสั้นๆจับสั้นๆ
พาเพลินเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่นี่มานี่
ลูบลูบก่อนลูบก่อนสิ
พาเพลิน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 
ตั้งสติตั้งสติ โอ้โห
โอ้ยไม่มีเชือกจูงทำไงอะนะ
ตายแล้ว ปล่อยลงไงเนี่ย ปล่อยลงเองไม่ได้อ่ะ ฮะ
โอ้
ไปปู่กินข้าวเดี๋ยวชามปู่ข้าวปู่หล่นอีก
มัวอะไรกันนะ
ไปเดี๋ยวชามข้าวปู่หล่นอีกเออ ประตูปิดแล้วนะ เอาไปเอาไปสิ ชามข้าวเมื่อวานกระโดดใส่ชามข้าวหล่นเลย ไป
นู่น
มาทางนี้ทางนี้นี่นี่มันจะเอา
นี่ ได้กลิ่นได้
มาออกมา ไปเลย อ่ะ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  กล้วยเน่ากล้วยเน่า
กินไปเลยช่วยหน้าอ่ะไม่อร่อย
โอ๊ยแม่ก็จะล้ม มา โหโอ้โหโอ้โห ประตูไม่แน่น